มาเดี๋ยวรอเพื่อนๆพี่ๆเข้ามารับชมก่อนแล้วกันครับ วันนี้ก็มาใน Facebook Live ของแฟนเพจลุงใหญ่ฟิชชิ่งนะครับของกบลุงใหญ่ฟิชชิ่งก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนเลยนะครับ คลิปนี้เราก็มา ประชาสัมพันธ์เรื่องมีดที่เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้สั่งจองไว้ยาวนานมากๆนะครับวันนี้ก็สิ้นสุดของการรอคอย สิ้นสุดของการรอคอยสำหรับมีดเหน็บลุงใหญ่นะครับตัวนี้ต้องเป็นงานต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่แบบโอ้โหคุ้มค่าของการรอคอยจริงๆสุดๆนะครับต้องบอกเลยก็ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับที่จะเจอกันใน Facebook Live นี้นะครับเราก็จะมีมีดตัวนี้ก็คือการเปิดตัวสำหรับ หนึ่งถึงยี่สิบสอง เล่มแรกนะครับในสำหรับเพจนี้เท่านั้นอย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆที่ที่เข้ามาแล้วก็เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับ เพจของเราเลยแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดู มีดเลยดีกว่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ก็วันนี้เพื่อนๆพี่ก็คงได้ทำงานกันปกติสำหรับใครที่สั่งจองไว้แล้วโอนเงินมาแล้วก็รอรับของได้เลยนะครับวันนี้ผมจะจัดส่งให้นะครับในรอบบ่ายโมงนี้นะครับ ในตัวมีดของงานนี้ก็คือเป็นงานตีร้อนนะครับมีดมีด มีดพกมีดเหน็บตัวนี้นะครับเป็นงานตีร้อนตีร้อนแล้วก็ชุบเย็นหล่อเย็นเพื่อความแข็งหล่อเย็นด้วยน้ำน้ำเย็นนะครับด้วยน้ำเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง ให้กับมีดเหล็กของเรานะครับตัวนี้เป็น งานตีร้อนนี่ครับ ถ้าถ้าได้ยินเสียงจะเป็นเสียงแกร่งมากๆสำหรับเหล็กนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับเขาเรียกคอมีดด้ามคอมีดหรือคอกัน คอกันตัวนี้จะเป็นสแตนเลสเพื่อไม่ให้เป็นสนิมนะครับตัวนี้คืองานจะเป็นงานฝีมือต้องบอกเลยที่มันนานเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือมันทำนานมากๆนะครับสำหรับการตีเล่มนี่ก็คือใช้เวลาใช้เวลาพอสมควรเลยครับหลายเดือนนะครับกว่าจะตีเป็น ก็คือต้องเล่าให้ฟัง ด้วยกันทุกๆคนเอ้ยต้องเล่าให้ฟังว่าแบบนี้ก็คือเหล็กเนี่ยเราเอาเป็นเหล็กมาเป็นแท่งๆเนี่ยนะครับแล้วก็ตีอัดอัดมวลลงไป แล้วก็ตีร้อนแช่ร้อนก็เขาเรียกว่าเป็นมีดตีร้อนนะครับตัวนี้เป็นมีดพกตีร้อนก็คือ คนใช้คนเล่นมีดจะรู้นะครับว่าเป็นเป็นงานฝีมือแล้วก็เป็นงานที่มีคุณค่ามากๆกับของประเทศไทยของเรานะครับสำหรับมีดเหน็บก็คืออยู่คู่กับคนไทยมายาวนานสำหรับลงตีเหล็กลงตีมีดนั่นเองนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยจะแข็งแกร่งแล้วก็มนต์เสน่ห์ของมันก็จะมีรอยลงค้อนเขาเรียกรอยค้อน รอยค้อนก็จะลงตามตามขอบมีดนี่ฮะเขาเรียกรอยค้อนนี่ฮะรอยลงค้อน ตีนี่ครับมันเป็นแบบ ต้องบอกเลยมันมีคุณค่าและมันสวยงามมากๆสำหรับมีดพกก็ขนาดความยาวเจ็ดนิ้วกำลังดี นี่ครับคือพกเดินป่าท่องไพรนี่ต้องบอกเลยว่าแบบ กำลังดีมากๆสำหรับ เป็นอ่าแล้วก็ด้ามด้ามกับฝักจะเป็นไม้ประดู่เป็นงานฝีมือด้ามฝักไม้ประดู่แล้วก็เป็นงานโชว์เนื้อไม้เป็นงานโชว์เนื้อไม้นะครับเข้าริมเข้าตอกริมตอกอะไรโชว์เนื้อไม้คืองานฝีมือมากๆฝักปอกนี่คือแบบ ดูครับไม่ต้องพูดถึงเลยสวยงาม นี่เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆใน Facebook Live นี่ก็คือด้ามฝักแต่ละเล่มจะเป็นเอกลักษณ์จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับจะไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะว่านี่ครับจะมีลวดลายไม้จะมีลวดลายด้ามที่คือเป็นเล่มเดียวในโลกเล่มเดียวในไทยเล่มเดียวในโลกแน่นอนแต่ละเล่มแล้วที่สำคัญไฮไลท์เลยคือข้างในนี่ครับ ข้างในก็จะมีนี่เลย ขอรอกล้องโฟกัสนิดนึง นี่ครับ จะมีคำว่าลุงใหญ่แล้วก็จะตอก number เป็นเลขไทยสวยๆเอาไว้ เล่มนี้เป็นเล่มที่สิบเก้าผลิตออกมาเป็นใบที่สิบเก้าตีออกมาเป็นใบที่สิบเก้าขึ้นปอกขึ้นฝักเป็นใบที่สิบเก้าเป็นเล่มที่สิบเก้านะครับขอโทษครับเป็นเล่มที่สิบเก้าและส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ครับ เป็นลายเซ็น นี่ ฝั่งนี้จะเป็นลายเซ็นสวยๆเลยนะครับ ลายเซ็นของลุงใหญ่ตัวนี้เป็นงานยิงเลเซอร์นะครับตอกเลเซอร์ของไปไม่มีวันลบครับเข้าอยู่ในเนื้อเหล็กลายเซ็นของเราจะเข้าอยู่ในเนื้อเหล็กแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี่คือมนต์เสน่ห์ของเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับมันจะมีคนโทรมา นี่ ต้องบอกเลยว่าสุดๆความแก่งความสวยนี่ number หนึ่งถึงยี่สิบสองนะครับนี่ก็คือ มีดเหน็บของเราถือก็คือไม่ห้อยปอกเปิกสนิทงานฝีมือสวยงามมากๆเดี๋ยวดูเล่มอื่น เล่มอื่นกันต่อ นี่ครับแต่ละเล่มคือ มาตรฐานแล้วก็ สวยงามมากๆนี่เบอร์สองครับดูครับ ชักออกมารู้สึกว่าขนลุกไงไม่รู้ นี่นะครับก็คือ นี่ครับก็เอาไว้ใช้ในการเข้าป่าตกปลาของผมเองแล้วก็กับเพื่อนๆที่พี่สมาชิกหลายคนก็คงเป็นแบบผมอยากจะมีมีดคู่ใจมีดคู่ใจเอาไว้นี่ครับอยากมีมีดคู่ใจเอาไว้พกพาใส่กล่องอุปกรณ์หรือเหน็บเอวเหน็บข้างนี่ต้องบอกเลยว่าสวยงามและทรงคุณค่ามากๆปอก ปอกแน่นนะครับปอกตัวนี้ไม่มีหลวมนี่ครับใช้เทคนิคการเทคนิคการชักมีดก็คือนิ้วโป้งดันอย่างนี้ฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ครับมีดเหน็บที่ดีจะต้องไม่ร่วง ปอกจะต้องสนิทแบบนี้นะครับนี่ฮะ สนิทแบบนี้เลยสวยจริงๆครับแต่ละแต่ละปอกแต่ละเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆครับเพื่อนๆได้ดู คือมันมีลวดลายของไม้ไม้ประดู่นะครับด้ามฝักเป็นไม้ประดู่ต้องบอกเลยคือมีลวดลายของไม้ได้แบบนี้ผมไม่รู้จะแสดงความสวยให้ทะลุกล้องไปยังไงนะครับแต่ผมดูแล้วมันตื้นตันใจมันสวยจริงๆมันสวยมากๆนะครับสำหรับหนึ่งถึงยี่สิบสองเล่มแรกนี้ต้องบอกเลยใครได้ไปนี่ โอ้ย ผมเองก็เก็บไว้หนึ่งเล่มนะครับ เก็บไว้หนึ่งเล่ม เบอร์สอง จะให้ดูนี่ครับ จะให้ดูลายตีค้อนไอ้รอยลงค้อน เสน่ห์ของมีดพกมีดเหน็บของเรานี่อย่างนี้ครับ อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานครับนี่ครับสำหรับเพื่อนๆพี่สมาชิกจะรู้กันดี นี่ฮะ ลายเซ็น ลายเซ็นลุงใหญ่นี่นะครับเป็น สินค้า นี่ครับ New Product หนึ่งชิ้นงานที่อยากจะนำเสนอมากๆเป็นงานฝีมือ เป็นงานที่ฝีมือจริงๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับอันนี้เป็น Facebook Live นะครับเราไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูกันได้ดูแบบเรียลไทม์ได้ดูในขณะนี้เลยนะครับว่ามีดเราได้เข้ามาแล้วนะครับ นี่ใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับสายแคมปิ้งที่สั่งจองเข้ามานี่โอ้โหต้องบอกเลยว่ายี่สิบสองนี่มันไม่พอจริง โอ้ที่ผมผมมาไลฟ์นี่คือ อยากจะมาโชว์อยากจะมาไม่ได้อยากจะมาโชว์อยากจะมา ให้ดูกันนะครับว่ามันสวยงามจริงๆนี่ครับสายแคมปิ้งนี่จองกันเข้ามาเยอะมากๆดูลายลวดลาย ลวดลายฝักนี่ครับจะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลย ฝักด้ามสวยงามจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าแบบ ไม่รู้จะ นี่อันนี้จะเป็นเบอร์สาม นี่ครับ เบอร์สามผลิตที่เบอร์สาม เป็นฟอนต์สีสวยลุงใหญ่แล้วก็เบอร์สามก็จะเป็นเลขไทยคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลายเซ็นลุงใหญ่ นะครับ เข้าปอกเข้าฝักมา เป็นเป็นงานฝีมือจริงๆนะครับตัวนี้นานมากๆระยะเวลาในการทำยี่สิบสองเล่มผมต้องบอกเลยว่า ห้าเดือน รอเกือบครึ่งปีครับผมห้าเดือนจริงๆนี่คือห้าเดือนจริงๆไม่ใช่โรงงานแล้วก็ไม่ใช่ การผลิตที่เน้นการขายเนี่ยคือเป็นงานฝีมือแต่ละเล่มคือแล้วแต่ feel แล้วแต่ แล้วแต่ feel ของปู่ที่อยากจะทำอยากจะเหลาอยากจะเข้าฝักเข้าปอกแล้วก็ช่างตีมีดก็นานมากๆต้องบอกเลยนี่ครับชอบมากเลยปอกแบบนี้ และด้ามแบบนี้เนี่ยดูด้ามจับนี่คือแบบถนัดมือมากๆครับจะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลย ลักษณะแบบนี้เข้าสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสด้ามคอจับมีด นี่ครับเป็นสแตนเลสเพื่อไม่ให้มีสนิมคือใช้งานได้แบบหายห่วงเลยครับใช้งานกับน้ำล้างน้ำตัวนี้ไม่เป็นสนิมแน่นอน นะครับนี่มีดและทุกเล่ม รับมาให้แล้วเรียบร้อยคือคมความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงทุกเล่มนี่รับมาให้ ให้เรียบร้อย นะครับความคมนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึง นะครับตัวนี้ number หก เห็นไหมเอ่ยสวยงาม นี่ครับหมายเลขหก คุณค่าที่คู่ควรจริงๆคือ จบไลฟ์สดนี้ก็คือต้องขอไปคัดเก็บไว้หนึ่งเล่มนะ <laughs> คือมันสวยงามมากๆครับต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นงานฝีมือที่แบบ อ่ะนะผมเองก็คือทำออกมาแค่ยี่สิบสองเล่มมันแล้วมันห้าเดือนหกเดือนมันทำมาเพื่อแบบให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้ ได้จับจองได้เป็นเจ้าของนี่คือยากมากๆครับกว่าจะเสร็จกว่าจะ ได้ได้ออกมาลงตัวแบบนี้ครับต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบงานฝีมือของคนไทยแบรนด์คนไทยนะครับสนับสนุนคนไทยแบรนด์คนไทยให้ก้าวไกลระดับโลกนะครับลุงใหญ่ Fishing Thailand ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกขอขอบคุณทุกๆแรงสนับสนุนที่ทำให้พวกเราได้ก้าวเดินต่อไปได้สร้างสรรค์ผลงานได้ออกแบบผลงานศิลปะต่างๆบน พื้นไม้บนเศษไม้ต่างๆให้กับเพื่อนๆได้จับจองกันยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆทุกๆแรงสนับสนุนนะครับขอบคุณจริงๆเลยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทั้งหมดเลยที่เข้ามารับชมแล้วก็ทั้งหมดที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรายังไงก็ต้องขอขอบคุณ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรมากงานวันนี้มันสวยจริงๆนะครับขอบคุณตื้นตันใจจริงๆสำหรับงานตัวนี้ มีดเหน็บ โอเคขอปิดไลฟ์นี้ด้วยเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ตามไปสั่งซื้อหรือว่าตามไปจับจองได้เลยนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็สินค้ามาไวไปไวหมดแน่นอนขอบคุณมากครับ